Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.
เอาจริงดิ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire Free Fire ตอนนี้เรามีบัตรเหลืออีกแค่ โอ้โหรีแม็กเหลือเหลือบัตรอีกแค่อันเดียว แต่ว่าอื่นยังเหลืออีกเยอะอยู่ อืม มา เราจะมา มาสุดท้ายนี้เล่นสร้างห้องกระแชกกระเชียร์ละกัน รหัสอะผมจะใส่เป็นหนึ่งสองเพื่อที่จะให้แบบอันอันนี้ง่ายทุกครั้งเลย
อืม
แล้วก็เป็นโหมด โหมด สี่ วี สี่
พี่หนูขอไปเล่นกับเพื่อนก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เพื่อนมันชวนหนูมา
ไม่ได้ มา แล้วก็
อืม
เกมก็จะเป็นสามเลือดอะไรสิขั้นสูงตอนแรกเป็นแบบนี้ โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค พร้อมสามสองหนึ่งเริ่ม ยืนยันมาสร้างห้อง หายแล้วมาสุดท้ายหมดแล้วมาสุดท้ายหมดแล้ว มาเดี๋ยวพี่ชวนเนี่ยน้องเชียร์อยู่ไหนฮะเล่นกับเพื่อนเหรอ
ไม่
หรือไม่เห็นชื่อน้องเชียร์นี่ไง ไม่เห็นชื่อน้องเชียร์อีกแล้ว มาดิอ้าวไม่มีใครตอบนะพี่อะ
เชียร์ต่อ
โอเค พี่พี่แชทไม่อยู่ที่เราพี่เชียร์เร็ว
อืมฉันอยากดูกับพี่อ่ะ
พี่จะอยู่โอเค
อยากอยู่กับพี่พี่
พร้อมหนึ่ง
โอ้ย
เริ่ม
เมื่อกี้หนูจะย้ายไปละเออ
เราอาจจะมีแบบว่า ยิงไม่ยิงไม่มียิงหัว แบบหนึ่งหนึ่งสบายสบาย
ใช่ อันนี้เล่น
อ้าว
คนนี้
หลุดเฉย อ้าวไม่หลุดอ่ะ
โอ้ไม่หลุด
Desert นะ Desert นะ Desert นะ
ยังไม่เข้าเลย
ดีเสิร์ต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  ดีเสิร์ตให้
Desert Desert Desert
ยังไม่
ดูหลักฐานให้ดูหลักฐาน
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
อ่าโอเคโอเคไอวอลอะไรให้พร้อมเลย
โอ้หนูยังไม่เข้า
ซื้อของพร้อมแล้วเราจะโชว์ตึงก่อน
หนู
ไม่โชว์ตึงแต่ว่าไม่ยังไม่ตั้ง ice wall เปลือง
ใช่
สเต็ปตั้ง ice wall เฮ้ยอาคิโกดา
อยากซื้อดิเสิร์ตเอ้า
มันจะซูเปอร์อะไรแห่ง
ซื้อดิเสิร์ตเออดิเสิร์ต
ตึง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 
เราเจอเขาน้องเจียเฮ้ยยายยิงหัวเขาพันยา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 
เฮ้ย พยาก็ต้องพยาต้องปิดมิดชิดกว่านี้นะ
นี่หัวมันยาอืมน้องเชียจะบอกว่าเชฟมันโกงให้คนอื่นพันยาแล้วตัวเองก็ยังติดอยู่นี่ยิงเชฟเลย
First blood.
เอายิงหัว
ดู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 เลือดดูเลือดดูเลือด
ว้าวว้าวว้าว
ยิงหัว
โอ้ my god ตอนตอนแรกเราก็แพ้
ผม
ตอนนี้เราต้อง
พี่เอากรอบขึ้นไหม
ไม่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 
เมื่อกี้เอากรอบฉันให้
นี่ นี่
ฉันให้แค่ซื้ออันนี้หน่อย
นี่หนึ่งสองโอเค เฮ้ย ยู เอ็ม พี อะไร ยู เอ็ม พี อะไร ยู เอ็ม พี ใช้ตั้งแต่ตาที่สามขึ้นตาที่สี่ขึ้นไปเราตกลงกันแล้วตาที่สี่ปุ๊บเราใช้ เอ็ม ยู เอ็ม พี ได้เลยใช้ปืนอะไรก็ได้แต่ขอให้โดนหัวด้วย เออเราเราตกลงกันแล้วที่ก็จำไม่ได้สมองเบลอนะ
เอาหนูซื้อ
สมองเบลอว่าเธอบอกว่า
เธอบอกว่าเลิกกัน
ระวังติดลิขสิทธิ์
มันไม่มีเสียงเพลง
ติดเหมือนกันแค่ล้อก็ติด
เอาว่ะ
ต้องต้องต้องวางไอ้วอลสองชั้นอะเพื่อกันแบบเผื่อเมื่อกี้ไม่รู้ได้ไงมันมี Barrett หรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเขาเห็นแสดงเขาอยู่ข้างบน
ด้านล่างด้านล่าง
เขาอยู่ข้างบนชัวร์เลย เฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรอ่ะเสียงมันปืนกลเลย เฮ้ยปืนอะไรน้องเชียร์ปืนกลเหรอ
ยูอะไร อะไร
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ ไปก่อนเลย
พี่ยาพี่ชายชุบน้องหน่อย
หัว ชุบไม่ได้ห้ามชุบ ห้ามชุบกัน
เนี่ย มันจะไม่มีเสียงนะแม่จะไม่มีเสียงนะ
เออ
ผมจะเอา
เฮ้ย เราโดนถูกไปแล้วหนึ่งที หนึ่งตับ
เอาแล้วก็มาไอ้วอปิด โอ้ย โอ้ยยัง
ไม่ต้องฉาตายเลย
โอ้เขาหน่อยก็ไม่ได้
เหมือนเมื่อกี้มีการขยับหามุมมายิง
โอ้เป้าหมายก็ไม่ได้
เมื่อกี้มีการแบบขยับหามุมมายิงด้วยยิงไหนดีนะยิงไหนดีนะ สุดท้ายไม่ต้องยิงไปนอนคุยกับลากระม่วงรอพี่เชฟเลย พี่ขึ้นขึ้นแคมป์บ้านดีกว่าเออ ขึ้นบ้านฉลาดดีกว่า
แม่บอกให้ห้ามขึ้นเออ
เฮ้ยอ๋อเหรอเอาลืมลืมลืมก็พี่เล่นคนเดียวเนอะ โอ้ยดูดิดาโดลมถ้าเกิดใช้ไปแบบ ฝึกเล่นพวกสไนอยู่ไง ต้องเล่นแบบที่สูงไงพี่ต้องแบบ เหมือนว่าจะมาบุกอ่ะ
ไม่ไม่ได้บุก
น้องเชียร์จะมาบุกพี่ น้องเชียร์จะมาบุกพี่
เอ้ยพี่เห็น
น้องเชียร์จะมาบุกพี่ ยังไม่มาบุกเรื่องของให้แต่น้องเชียร์มันมาบุกพี่แล้ว บอกเลยนะพี่อย่าเป็นราชาจุก
หรอ
โนหนึ่งของประเทศไทย
หรอ ใช่ไม่ได้
บอกเลยนะเรื่องจุกอะขอให้ไม่ต้องบอกไม่จุกอยู่แล้ว
อ่ะ
เอ๋ เอ๋ เขาติดแคมไว้นะ จะแคมหรือไป จะแคมหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย รู้แล้วเขาอยู่ตรงไหนกันอะแบบเอ้ยเอ้ยนี่คือรู้แล้ว
เอาไปเลย
ใช่ด้วย
ไมกี้หนูเห็น
<laughs>
หนูเห็นอะไรแล้วแบบเห็นไหม
มันต้องเอ้ยมันจะลงข้างๆ ครับ
First blood.
อืม เจ็บ
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
ดีใจนิดนึง
ดีใจดีใจมีหมวกไหมฉันให้ เอา
ดีใจนิดเดียว
พี่เจียวเอาพี่ตายเหรอ
ไม่มีคนยิงพี่ตายหรอกพี่ตายเอง อุ้ย
ร้อนหนึ่ง
แต่ตอนนี้ไม่นับนะแต่ตอนนี้ไม่นับ
First blood.
เชื่อสไนไหมฉันมีให้ ไม่ น้องเชียร์ยิงดูแบบพี่แต่ลูกพี่ตายวง เออ
ไม่ได้ซื้อปืนเลยโอ้ย
เอาเห็นแล้ว พี่เดี๋ยวหนูให้ของขวัญ
โอเคโอเคขอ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 หน่อย
เอาดีเซอร์ไหมเอาดีเซอร์ไหม
ไม่เอาแค่ทำสันพอ
ทำคลิปอยู่หรือเปล่า
ทำคลิปอยู่ โอ้โหพี่ก็เปิดคลิปไปเมื่อกี้มันบอกทำคลิปอยู่หรือเปล่านี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งยิงหนูนะเอา
ไม่ยิงเร็ว
เอา
ทำสันหน่อยทำสันหน่อยโอเค
อย่าเพิ่งยิง
พอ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 
เดี๋ยวเพิ่งยิง นี่กระสุนกระสุน
ขอแล้วขอไอวอลขอไอวอลมีกี่ลูกไอวอลมีกี่ลูก
หนูมีไอ้พอ ให้หนึ่งนะ
Thank you
อย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวหนูขอไปเก็บสนับสนุนก่อน
ได้ เร็วๆ
อะไรแบบไอ้
<laughs> เร็วเร็วรีบไปเก็บเดี๋ยวมันไม่ทัน
เออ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  มาเอาไปเอาเอาไปเอากระสุนสไนไป
ต้องเชียร์มั้งแต่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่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  น้องเจียวสไนมา เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงขอพันยาก่อน
หัวสองแป๊ะหัวสองแป๊ะจะเอาไปขอได้ไงล่ะ
เอาเอาเอากระสุนสไนมา
หนึ่ง
เหรอ เอาอันเดียวอันเดียวกระสุนสไนอันเดียว
สอง สามขึ้นมาเลยครับ
โอ้
ขึ้นมาเลยครับ
เนี่ย โอ้ขอปัญญาก่อนก็ไม่ได้
คือมาดิครับดักอยู่นะครับ โอ้โห
พี่
โอ้ย
พี่พี่เห็นรูไหมเห็นรูไหมเห็นรูไหมนี่นี่นี่รู
โอ้ ยคือได้ไงอ่ะ
พี่ไม่เห็นรูเหรอ
ได้ตานี้เอาจริงนะทุกคนเราแพ้มาสองตาติดแล้ว
เอาเท่านั้นนะ
ซื้อ ยู เอ็ม พี ได้แล้วนะ
เพื่อนพี่เหรอ
ซื้อปืนอะไรได้หมดเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเว้นระเบิด ระบูดซื้อได้เหมือนกัน
เอาใส่อ๋อไม่ใช่
มาดิครับ บอกเลยน้องยิงพี่แทบจะไม่เข้า
หมอ
<laughs> เพราะพี่อ่ะมี skill ของ
ราชาจุก
ราชจุกใช่แล้วราชจุก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ชุกนะขอให้ชุกให้ได้นะพี่
อืมอืมอืม
น้องแกเอากระสุนตรงนั้นไปนะเนี่ยเนี่ยกระสุนข้างในตรงเนี้ย เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวเอาไปให้ เอาเลยเหรอ ไม่จะฟรีเลยเหรอ เอาคนเนี้ยโอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ย
โอ้โหย
มันเนี่ย ขอพยาก่อนก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ต้องมีใคร
ได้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 
ไม่ต้องมีใครพันยาเมื่อกี้พี่ตาย ไม่ใช่พี่ใช้ไปปิดประตูหลังบ้านหน่อยเดี๋ยวพี่เชฟต้องไม่เกลียน เมื่อกี้คือแบบ เมื่อกี้คือไม่ให้พี่แบบยุงพันยาคือพี่โดนยิงพี่โดนยิงแบบพี่ก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันกับเชฟคงใจดีแบบให้พี่เชฟเออปล่อยรอดปล่อยรอดเออแบบไม่ให้ยิงต่อพี่ยิงเจ็บบ้างแล้วไงพี่แบบเอ้ยหยุดยิงให้เขาแบบไปพันยาสุดท้ายพี่แชทไม่หยุดพี่แชทไปยิงพี่เชฟต่อ
พี่เชฟไปยิงพี่เชฟเขาทำไมก็รู้ว่าพี่เชฟเป็นปู่พี่เชฟเป็นพี่
แทงเหรอ เมื่อกี้เห็นหัวเมื่อกี้
น้องเชฟขออะไรขออะไรขออะไรก่อน ขออะไรก่อนขออะไรขออะไร อะไร สไนสิ
อ้าวเจ็บเอาพี่เชฟเจ็บ <laughs> เจ็บหนักมาก
อย่าตรงนี้อย่ามาตรงนี้ ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เออ ว้าว
สวัสดีครับ อ้าวลบอีกแล้วนะ
นี่แม่บอกว่าห้ามซื้อไอ้บอกไอ้ห้ามซื้ออันนั้นไงไหนบอกว่า
ซื้อได้
ห้ามบอกพี่บอกว่าห้ามซื้ออะไรแบบไม่ใช่หรอ
ซื้อได้ที่เหลือยาเอื้อสุดท้ายแล้วหมดละยาพี่
ไม่ใช่เอาเลยไหม
<laughs> เขาจะโยนระเบิดรัวๆเหรอ
ฉันก็รู้ ว่าน้องเชียร์ใจดีกับพี่เชียร์ขนาดไหนแล้วพี่เชียร์มาทำแบบนี้ทำไม นี่นี่ น้องเชียร์ไปก่อน
<laughs>
น้องเชียร์ไปคนเดียวได้หรอ เฮ้ยอาจจะโดนโยนนะ
First blood.
ไอ้ไอ้โง่ เดี๋ยวหัวใจก่อนหัวใจ ขอบคุณยาขอบคุณยาก่อนขอบคุณยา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 โอ้โหโอ้ยพี่พี่มีเอื้อกับเราไว้พี่มีเอื้อกับเราไว้
ไม่ไม่
อ้าวพี่ใจร้ายมาก
พี่ พี่ไม่รู้เหรอ
น้องจะไม่รับใช้พี่เป็นน้องแล้วน้องจะไม่รับใช้พี่เป็นพี่แล้ว
คิดว่าพี่ไม่รู้เหรอ
โอ้เขาพันยานิดหน่อยก็ไม่ได้
เมื่อกี้จะมายิง
ได้
เมื่อกี้จะมายิงพี่คิดว่าพี่ไม่รู้เหรอ
ใช่ ขอไอวอ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างนาน
ไอวอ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 
เพราะเราเสียเวลาไปตอนที่ไปเปิดประตู
เออ
คือแบบรีบมากแล้วคือ แล้วคือแบบเราไม่ตายไง เราตายช้า เราเป็นสายฟรี
ใช่
เราก็เป็นเด็ก
ใช่
ที่สอนผู้ใหญ่ ชื่อของเขาคือ
โคนัน
อะไรอะไร จะทำอะไรกัน จะทำอะไรกัน ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยเราคนนั้นด้วยคนนั้นก็ลงไปหา เราคนนั้นด้วยคนนั้นก็ไปหาเราคนนั้นด้วยคนนั้นคนนั้นด้วยคนนั้นด้วยคนนั้นด้วย คนนั้นโดนวางระเบิดใส่ตัวเองเฉยเลยอ้าวคนนั้นโดนระเบิดตัวเอง คนนั้นตายงง
โคนัน โคนันโดนระเบิด
รู้งี้โคน
โดนระเบิดตัวเองตาย
ตอนนี้คือโคนันต้องเล่นแบบ safe ที่สุดแล้ว
โคนันโดนเห็บตัวเองตาย ไม่น่าเหนื่อยเลยโคนัน
เออ
ยังไม่ได้ออกกำลังอะไรเลย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเดซเลียว
โคนันฆ่าตัวเองโคนันฆ่าตัว
คืออะไรนะโคนัน
โอเคมา
เอง
โคนันพร้อม โคนันพร้อมทุกคนพร้อมเราทำไม่ได้ เฮ้ยสามสามหนึ่งแล้วอ่ะอุ้ยโอกาสชนะมีไหมเนี่ยชิบไก่แล้ว โอเค เอออ้าว
ไม่ได้ไปเลยเหรอไม่ได้บุก โอ้ยแล้วก็ไปพูดให้เขาฟังโอ้ อย่าเล่นอย่าเล่นไหนบอกว่าไม่เล่นไง
สมน้ำหน้า
โคนันมาหาแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอให้น้องเก็บ
ได้ไอ้ตุ๊บไอ้ชุบมา โอ
ว่าเจ๊ไม่ฉลาด
้
ไม่เจ๊ไม่ฉลาดนะ
ไอพี่ว่าจะให้ชุบอ่ะ
เอาเย้จึงจะอยู่
ไม่ต้องชึงใช้โชว์เลย
พี่แชนมาเอาเกาะมาเอาเกาะมาเอาหมวก พี่แชนมาตรงนี้ อืม เจ๊นี่นี่นี่ อันนี้อันนี้อันนี้เอานี้ไป ไม่น้องมีแล้ว ไปเลยไปเลย มีสี่อันเหรอ สามอันใช่น้องมีสี่อัน โอเคไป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 ไม่เอาไปเอาไปเลย เออ
เดี๋ยวพี่เชฟแอบก่อน
ฉันไม่เอาเสื้อหรอก
แอบ ตรงนี้ก่อน
เชียบพี่เอาเสื้อไหม
ไม่เอา
พี่ไม่เอาเสื้อเกราะ
พี่แอบก่อน คือพี่ต้องแอบแล้ว
ใช่เพราะพี่ทำน้องไว้จีบเสพไปเยอะไง น้องเลยมาแค้นคืน แค้นเพียง
พี่อะพี่อะเสียว
นอนพี่เช็ดนอน เอ้าเออ เจอแล้วเจอแล้ว
เหรอ อย่างนี้ต้องดัน
เนี่ยจะเจอ ไปเถอะไป
ให้โดดลงมาแล้วให้ต้องเจ็บอะ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพันยาขอพันยาขอพันยา โอ้หูแตกโอ้ เฮ้ยขอพันยาก่อนขอพันยาก่อนขอพันยา ขอพันยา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  เออ พันยาพันยา พี่อยากแกล้ง ไม่เอาแก ไม่เอาแกมาพี่เชฟมันงง
ไอ้ยอย่าดิ
โอเค ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมคลิปมันจบแค่นี้ เพราะผมทำไฟล์เสีย ซึ่งไฟล์นั้นน่ะเป็นเกมสุดท้าย แต่ผมจะมาสรุปให้ฟังตอนนี้ สรุปก็คือ ฉันน้องชายกับน้องเชียร์ชนะ โดยที่ โดนผมโดนเกรียน เออ <laughs> นี่มีตัวการมาขำ คลิปหน้าผมเลยบอกไว้ว่าจะไปแก้แค้น เอาให้หนักๆ เอาให้เจ็บๆ เอาให้แสบๆ ซึ่งผมอัดไว้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>